สวัสดีครับช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีเมษนะครับ ลัคนาราศีเมษเนี่ยมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับผม และคลิปนี้จะเสนอของเดือนอ่าเป็นการเป็นการทำนายของเดือนสิงหาคม นะฮะ ดาวที่สมผุดที่เห็นอยู่ในกระดานเนี่ย ผมสมผุดณวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับผม ทีนี้มาดูกันว่าราศีเมษเป็นยังไงในเดือนสิงหา ราศีเมษเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว วันนี้ เป็นเกษตรอันนี้ถือว่าดี นะฮะ ดาวประจำตัวเป็นเกษตรตัวท่านมั่นคงอ่าอันดับแรกทายไปก่อนเลย นะฮะ ดาวตนุรักษ์เป็นเกษตรเนี่ยทายอันดับแรกเลยตัวท่านมั่นคง และอังคารจะอยู่ถึงวันที่เก้าสิงหาคมนะฮะหลังจากนั้นก็จะไปอยู่พฤษภแล้วไปอยู่เรือนการเงินเอาแล้วค่อยว่ากันนะฮะตอนนี้อยู่ตรงเนี้ย ท่านมีความมั่นคงอยู่ร่วมราศีกับราหูอ่าราหูเป็นใครอ่ะราหูมาจาก ราศีกุม เรือนลาภะครับ ลาภะตนุอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยมีลาภมีผลแน่ๆเพราะว่าอะไรราหู มาอยู่ตรงนี้มาจากเรือนลาภะลาภะทับลักษณ์ร่วมกับดาวอังคารตัวท่านก็อยู่ตรงนี้ลาภผลก็อยู่ตรงนี้ นะครับผม ทีนี้เราในเรือนเนี่ยเราทายแล้วทีนี้เรามาทายลักษณะดาว อังคารทายกล้าทายขยันนะฮะทายโทสะ นะครับผมราหูล่ะมัวเมานะฮะ อันนี้ ถ้ารวมกันเนี่ย อาจจะมีความกล้าทีนี้ล่ะเจ้าชะตา อาจจะกล้า ในสิ่งผิดทายได้เพราะราหูเนี่ยชอบทำอะไรผิดอยู่เรื่อยเหมือนกัน นะฮะอาจจะมีความกล้าในสิ่งที่ผิด หรือหลงอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ยช่วงนี้หัวปับหัวปั๊มเลย นะฮะเพราะราหูอยู่ตรงนี้ หรือ โมโหร้ายโมโหแบบว่า คือโทสะจริตอ่ะอ่าอังคารโทสะแรงอ่ะฮะเป็นเกษตรโทสะก็คือขี้โมโหโมโหเกี่ยวกับ ร่วมกับราหูราหูคือ โมโหแล้วไม่ทันยั้งคิดอ่าเป็นเป็นอย่างนี้ ทีนี้ เวลาโมโหพยายามดึงสติให้ได้นะครับเพราะว่าร่วมราหูเนี่ย พอโมโหไปแล้วเนี่ยอาจพลาดพลั้งทำให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าชะตาเองได้ทายอย่างนี้เลยเพราะว่าโมหะจริตไปเจอราหูเข้าเนี่ย นะครับ เห็นช้างเป็นมดเลยคราวนี้ไม่รู้จักถูกไม่รู้จักผิดแล้ว เป็นอย่างนี้เหมือนกันอันนี้ต้องอันนี้คือลักษณะของดาวนะฮะ ในส่วนดีก็คือในเรื่องของเรือน เรือนเนี่ยมาจากลาภะอันนี้ ทายว่าเจ้าชะตามีโชคลาภไหมมีนะฮะอาจจะมีความกล้าในเรื่องของ เรื่องของ ตัวเลขอ่ะ <laughs> ราหูนี่เขาเขาเป็นอย่างนั้นด้วยนะฮะ อังคารราหูเนี่ยกล้าอะไรกล้าเล่นมากขึ้นเคยแทงยี่สิบอาจจะแทงร้อยอะไรเงี้ยอ่าเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพอวันที่เก้าสิงหาคม อังคารย้ายไปพฤษภ ไปอยู่ไหนอะไปอยู่เรือนการเงินสิ แต่เป็นปลาอ้าวไม่มั่นคงในเรื่องของการเงินใช่แต่ อังคารตรงนี้เป็นประก็จริง แต่อีกตำแหน่งหนึ่งอ่ะเขาเป็นราชาโชคนะ เออราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับผมราชาโชคฉันเป็นราชาโชคในภพการเงินอ้าวฉันมีโชคเรื่องเงินนั่นไงอ่าฉันมีโชคเรื่องเงินแต่ฉันก็เป็นปะด้วยนะก็แสดงว่าฉันก็ไม่มั่นคงสิใช่ใช่ เออแล้วทายไงดี ทายไงเอาทายแบบตรงๆเลยที่เคยเจอมานะ ได้เงินไหมเป็นราชาโชคได้เงินนะฮะราชาโชคในภพการเงินได้เงินแน่นอนราชาโชคก็โชคดีอยู่แล้วยังโชคดีในเรื่องของการเงิน และตัวใครราชาโชคตัวของอังคารก็คือตัวท่านเองอ่ะ เป็นราชาโชคได้เงินได้ทองไม่ได้ นะฮะแต่เป็นประคือไม่มั่นคงได้มาแล้วผ่องไปเร็วเหลือเกินอ่านี่คือเรื่องจริง ยังไงต้องได้ครับนะฮะราชาโชคก็ต้องเป็นราชาโชคในภพการเงินต้องได้เงิน แต่เป็นป่าก็ต้องเป็นป่าแน่ๆครับนะฮะได้อย่างจะไม่เอาอย่างไม่ได้นะฮะ เป็นป่าก็ต้องเป็นป่าราชาโชคก็เป็นราชาโชคได้เงินได้ทองเสียอะไรก็เสียเงินเสียทองเพราะอะไรอ่ะ พอได้มาปุ๊บจ็อบอยู่ในหัวเพียบเลยของมีครับเรียกของมารอเลยอ่ะ พอเงินเข้ามารู้เลยว่าต้องใช้อะไรประมาณอย่างนี้ <laughs> ประมาณอย่างนี้ร่วมกับมฤตยูด้วยดาวพลิกผันนะฮะดาวพลิกผัน ใช้เงินเก่งแหละทีนี้ใช้เงินเก่ง และเมื่อท่านเป็นประท่านไม่มั่นคงท่านไม่แข็งแรงโอเคราชาโชคนั้นส่วนโชคลาภไม่เกี่ยวกัน แต่เมื่อท่านไม่แข็งแรงเนี่ย ให้ดูมฤตยูด้วยเนาะนะฮะ ระวังความเจ็บป่วยฮะพอท่านเป็นประปุ๊บท่านไม่แข็งแรงภูมิคุ้มกันต่ำ นะฮะ อยู่ร่วมมฤตยู อันนี้ ระวังอรุตยูมฤตยูเนี่ยเป็นอากาศธาตุ น่าจะคล้ายๆราหูฮะราหูเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเชื้อโรคทางอากาศอันนี้ก็ น่าจะใกล้เคียงกันนะฮะเชื้อโรคทางอากาศ ระวังโรคทางอากาศนะครับผมเป็นหวัด ภูมิแพ้ นะฮะหรือโรคประจำถิ่นก็โควิดเนี่ย <laughs> เขาอยู่กันยาวนะอยู่กันยาวกว่าหวัดนะนะฮะ มันเป็นโรคเขาเรียกโรคที่มาจาก อากาศทางเดินหายใจประมาณนี้ ระหว่างเพราะตัวท่านเป็นปะท่านไม่แข็งแรงไปเจอมฤตยูเข้า ก็ลำบากหน่อยนะฮะส่วนราชาโชคนั้นเป็นเรื่องของโชคลาภไม่เกี่ยวกับสุขภาพ นะฮะสุขภาพของอ่าราศีเมษลัคนาเมษเนี่ย พอหลังที่เก้าสิงหาคมเนี่ย นะฮะอีกต้องยี่สิบวันกว่าจะพ้นเดือนเนี่ย ก็ ระวังความเจ็บป่วยให้ดีนะฮะเกี่ยวกับ เชื้อโรคทางอากาศประมาณนี้ทีนี้เรามาดูว่าการเงินไปไหน การเงินก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปไหนดาวศุกร์ไปอยู่มิถุนนะฮะมิถุนก็คือสหัชชะ เงินไปใช้ในการติดต่ออ่าเงินไปใช้ในการติดต่อ ติดต่อเรื่องอะไรอ่ะฮะติดต่อเรื่องอะไรอ่ะ ติดต่อเรื่องอะไรเพราะดูเจ้าเรือนมิถุนเนี่ยไปไหนไปราศีสิงห์ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ติดต่ออะไรติดต่อเรื่องใหม่ๆติดต่อเกี่ยวกับความยินดีเงินอ่ะไปติดต่อเกี่ยวกับความยินดีติดต่อเรื่องใหม่ๆหรือ นำเงิน ติดต่อเรื่องเกี่ยวกับบุตร อ่า ติดต่อเรื่องเกี่ยวกับบุตรมีหลายอย่างนะบุตรอ่ะเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรหลายๆอย่างฮะไปใช้จ่ายในเรื่องของบุตรก็ได้ บริวารก็ได้ หรือปุตตะเนี่ย การลงทุนใหม่ๆก็ได้นะครับ นำเงินเงินที่ได้อ่ะ นะฮะเงินไปใช้ในการติดต่อสาธารณะหรือเงินไปใช้กับญาติพี่น้องก็ได้ นะฮะเงินไปใช้กับเพื่อนฝูงก็ได้ก็คือเพื่อนยืมพี่น้องยืมก็ได้หรือเงินไปใช้ในการติดต่อก็ได้นะฮะติดต่อเกี่ยวกับอะไรติดต่อเกี่ยวกับปุตตะลงทุนใหม่ๆ เรื่องของบุตร ลูกน้องบริวารบริวาร อ่าบริวารเนี่ยมันรวมลูกน้องด้วยแต่ว่าคำว่าบริวารมันมากกว่าก็คือคนที่อยู่ใต้ภายใต้การดูแลของท่านทั้งหมดอ่ะเขาเรียกว่าบริวารนะครับ อาจจะเอาเงินไปใช้อย่างนั้นก็ได้ นะครับอาจจะเอาเงินไปใช้อย่างนั้นก็ได้นะฮะ แล้วราศีสิงห์ไปไหนอ่ะราศีสิงห์ไปพันธุ อ่า ทีนี้ท่านน่ะไปอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เงินก็จะไปอยู่ที่การติดต่อหรือใช้ญาติพี่น้องพอติดต่ออะไรติดต่อเกี่ยวกับปุตตะ หรือการลงทุนใหม่ๆที่เกี่ยวกับพันธุก็ได้พันธุคืออะไร บ้านที่ดินรถยนต์เนี่ยบ้านที่ดินรถยนต์นะฮะ บ้านที่ดินรถยนต์ อาจจะซ่อม หรือซื้อใหม่ นะฮะทั้งบ้านทั้งรถยนต์มีเกณฑ์อย่างนั้นรวมทั้งที่ดินด้วยนะฮะพันธุนี่ยังไปถึงพี่น้องด้วยนะ นะครับหรือเอาเงิน ไปให้พี่น้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้หรือนำเงินไปให้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ พ่อแม่ อันนี้ก็ทายได้อย่างนั้นทายได้อย่างนั้นนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูว่ากรกฎก็คือดาวจันทร์เนี่ยจันทร์เนี่ยท่านเดิน คือหนึ่งหนึ่งราศีจักรเนี่ยก็เดินแค่เดือนเดียวอะนะฮะยี่สิบแปดวันยี่สิบแปดวันด้วยซ้ำนะฮะเดินกันเร็ว แต่ถ้าวันที่ หนึ่งสิงหาคมท่านจะอยู่ที่ราศีกันทีนี้ พอท่านมาดูวันที่สามสิงหาคมท่านไปอยู่ตุลแล้วมาดูวันที่ห้าที่หกไปอยู่พิจิกแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูว่าอ่า เงิน ไปสู่ปุตตะปุตตะ มาสู่กรกฎก็คือพันธุพันธุไปไหนเนี่ยมันไปได้ทั่วไงทีนี้มันขาดตอนแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ดาวเดิมเป็นดาวจรเอาเป็นว่า หลักๆก็คือ เงินสุดท้ายไปจบที่พันธุก็แล้วกันคิดว่าอย่างนั้น นะฮะคิดว่าอย่างนั้น ถ้าเงิน ไม่ไปให้พี่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงยืมก็อาจจะไปใช้จ่ายเกี่ยวกับพันธุ พี่น้องพันธุเนี่ยคือพี่น้องที่คานตามกันมา สหัชชะ พี่น้องที่ลักษณะที่ว่าอาจจะ สายเลือดเดียวกันก็ได้แต่ รู้สึกมันจะมีความห่าง ของคำว่าพันธุกับสหัชชะเรื่องของพี่น้องเนี่ยไอพี่น้องเนี่ย ตีตีความระหว่างสหัชชะและพันธุได้ ลูกพี่ลูกน้องที่สหัชชะแน่นอนเลย พี่น้องพ่อเดียวพ่อแม่เดียวกันเนี่ยอันนี้พันธุอันนี้ต้องลงที่พันธุนะฮะอาจจะใช้จ่ายเนี่ยเงิน สุดท้ายอาจจะไปใช้จ่ายกันหรือ อันดับแรกเลยก็คือบุตรบริวารก่อนก็ได้หรือบางทีมาใช้จ่ายที่พันธุบ้านที่ดินรถยนต์พ่อแม่พี่น้องแท้ๆอย่างเงี้ย นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ทายได้อย่างนั้นนะครับผมทายได้อย่างนั้น ทีนี้พระรหัสล่ะมาดูพระรหัสกันบ้างพระรหัสคือเจ้าเรือนราศีธนู ธนูเป็นใครนะฮะธนูคือสุภะ นะฮะสุภะ คันลองชีวิตความสำเร็จต่างถิ่นแดนไกลไปอยู่ในภพสิบสอง ปีนี้ ทั้งปีเลยถึงเมษาเลยก็ว่าได้นะฮะราศีเมษเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยอำนวยผลเท่าไหร่เพราะผู้ อ่าเขาเรียกว่าเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือมาเนี่ย ตกวินาศก็คือเข้ามุมอับ ไม่ให้คุณทายอย่างนี้เลยเคยช่วยกันอยู่ดีๆ ในช่วงปีนี้ไม่ช่วย นะฮะในช่วงปีนี้ไม่ช่วย อันนี้ไม่ต้องดูทักษะเลยนะครับนะฮะเป็นสีเผลอๆยังไม่อยากช่วยเลย <laughs> ก็อยู่ใน ก็อยู่ในภพภูมิเนี้ยอ่าแต่ถ้าเป็นสีก็คงไม่ทำร้ายแต่ถ้าเป็นกาลีเนี่ยเผลอๆเล่นงานเอาด้วย ผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือกลับไม่ช่วยเผลอๆเคืองเอาด้วยอะไรอ่าโกรธไม่มีเหตุผลก็มี อันนี้เลยเพราะผู้ใหญ่เข้าภพสิบสอง นะฮะ และ ถ้าทายในส่วนของ อ่าสุภะ สุภะมาที่ราศีมีนเนี่ยอาจทายได้นะฮะว่า อาจมีความสำเร็จ ในเรื่องต่างถิ่นแดนไกลยังทายได้อยู่เพราะว่า เรามาทายพฤหัสในที่มีนเนี่ยผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนก็จริงแต่ในส่วนของธนูที่เป็นสุภะอันนี้คนละเรื่อง นะฮะต้องแยกประเด็น สุภะ มาที่วินาศ นะฮะ ถ้าร้ายๆนะฮะถ้าทายเสียเนี่ยทายได้เลยว่า ความสำเร็จเกิดความเสียหายคันลองชีวิตการใช้ชีวิตทั่วไปช่วงนี้เกิดความเสียหายนะครับ และ อ่าหรือถ้าทายดี สุภะคือคันลองชีวิตอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ ต่างถิ่นแดนไกล หรือช่วงเนี้ย มีอะไรจะมีอะไรแบบว่าทำอะไรแบบลับๆอยู่ ทำอะไรแบบปิดบังซ่อนเร้นอยู่ทายได้อย่างนั้นนะฮะเป็นคนเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกวิถีชีวิตเนี่ยวิถีชีวิต แบบ อ่าปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่ทายอย่างนั้นฮะเพราะว่าพระรหัสอยู่ตรงนี้ และ องค์สุดท้ายเนี่ย ดาวเสาร์ เสาร์เป็นเกษตรเสาร์คืออะไรเสาร์คือเจ้าเรือนละอ่ากรรมะการกระทำการงานนะฮะเสาร์เป็นการงาน การงานเป็นเกษตร ทายก่อนเลยการงานมั่นคงเพราะว่า เกษตรคือความมั่นคง แต่พระเสาร์ก็คือพระเสาร์ นะฮะต้องแยกกันตัวดาว ดาวเสาร์เนี่ย โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ วิตกกังวล วิตกจริตคิดมากเครียด หรือวางแผนนานไปหน่อย อันนี้คือพระเสาร์ นะฮะพระเสาร์อยู่ในภพการงาน ทายก่อนเหมือนกันเครียดเรื่องงาน นะฮะคิดมากเรื่องงาน งานช่วงนี้มีแต่เรื่องวางแผน แล้วก็วางแผนนานซะด้วยทำกว่าจะทำได้เนี่ยโอ้โหคิดแล้วคิดอีกคิดหน้าคิดหลังเพราะเสาร์คิดเยอะนะฮะวิตกจริตเกี่ยวกับเรื่องงาน อันนี้ก็ทายอย่างนี้ได้นะฮะเสาเป็นเกษตร เพราะเสาคืออย่างนี้ตกภพการงานต้องทายอย่างนี้ในส่วนของเรื่องของภพเรือน กรรมะเป็นเกษตรงานก็เลยมั่นคงนะฮะพอคิดเยอะพอคิดเยอะก็พลาดน้อยมั้งอืมพอพลาดน้อยก็งานก็มั่นคงนะฮะ พระเสาร์ส่งกำลังไปที่อะไรไปที่พระฤหัส นะครับผม ยังเกิดเขาเรียกการงานเกิดความเครียดด้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอ่าทีนี้นะฮะ เพราะผู้ใหญ่ไม่ให้คุณงานที่บอกทีแรกโดนพระเสาร์ส่งกำลังก็คิดมากสิใครคิดมากเจ้าชะตาเนี่ยแหละ เอ๊ะทำไมเขาไม่ชอบคือคิดไปตุคิดคิดตุตะคิดไปเรื่อยเลยคราวนี้คิดไปเรื่อยทำไมผู้ใหญ่เขาเป็นอย่างนี้หวะเจอเราก็ไม่ยิ้มเจอเราก็ไม่ทักแล้วเกิดอะไรขึ้นชีวิตนี้ ยังอยู่เริ่มอยู่ยากแล้วผู้ใหญ่ไม่ให้คุณเริ่มอยู่ยากเริ่มชักรู้แล้วเออผู้ใหญ่ไม่ให้คุณมันอยู่ยากจริงนะโลกใบนี้นะครับบางทีท่านก็คิดอะไรของท่านอยู่ผู้ใหญ่อะ ก็เลยไม่ได้มาสุงสิงอะไรกับเราไอเราเห็นอย่างนั้นแล้วก็เลยคิดไปเองหรือเปล่าก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันเพราะพระเสาร์ส่งกำลังมาก็เลย ที่เครียดเนี่ยเรื่องงานเนี่ยอาจจะเครียดเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ นะฮะหรือเครียดเรื่องอะไรที่ว่าปิดบังซ่อนเร้นอยู่ เรื่องงานมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าเพราะส่งกำลังถึงเนี่ย นะ มีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า นะฮะ มีอะไรที่บอกใครไม่ได้หรือเปล่า นะครับผม หรือกำลังคิดคิดว่า จะทำอะไร แบบเบื้องหลังก็คือ งานสำรองหรือเปล่า งานสำรองได้นะครับ เบื้องหลังในที่นี้อาจเป็นงานสำรองเช่นทำงานหลักอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอยากมีงานที่สอง เพื่อเป็นหลักประกันเพิ่มขึ้น เนี่ยการงานส่งกำลังถึง เบื้องหลังแล้วนะฮะ มีความคิดที่จะทำอะไร อ่า เป็นงานสำรองทายได้อย่างนั้นเหมือนกันครับในช่วงนี้ของราศี เมษนะครับลัคนาราศี เมษ คิดว่าจะทำอะไร ลับๆสักอย่างหนึ่งเป็นเบื้องหลังอ่างานที่สองคิดอยู่อย่างนี้ ประมาณนี้เลยอะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะลัคนาราศี เมษในเดือนสิงหาคมจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม